นิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูปได้โปรดวางดอกไม้จันทน์เพื่อเป็นการส่งดวงวิญญาณคุณพ่อสวาทวงสุตตาไปสู่สุคติด้วยค่ะกราบนิมนต์พระคุณเจ้าค่ะ ชีวิตสุขทุกนี้ชี้เห็นหรือ จะรวยหรือยากจนคนอย่างไหน เป็นเศรษฐีมีเงินล้านสักปานใด จนหรือไพร่ต้อยต่ำแสนลำเค็ญล้วนมาพักเชิงตะกอนนอนที่นี่ ข้าวของมีเงินทองมองไม่เห็น ดอกไม้จันทน์เท่านั้นหนามาวางเวนของจำเป็นมอบให้ในวันลา ขอกราบเรียนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ได้ร่วมวางดอกไม้จันทน์เพื่อเป็นการไว้อาลัยและส่งให้พ่อไปดี ขอกุศลผลบุญคุณพ่อสร้าง เป็นพลังส่งพ่อให้ไปสุขี สู่สวรรค์ชั้นฟ้าสุขาวดี อันเป็นที่สุขสันต์นิรันดร์กาล ชีวิตพ่อมีแต่ให้ไม่รู้จบ รักเคารพพ่อด้วยใจไม่ห่างหาย กราบวันทาคุณพ่อด้วยอาลัย ทั้งกายใจเคารพพ่อด้วยผูกพัน คุณพ่อสวาทวงสุตตา พวกเรานะคะก็ขอน้อมจิตได้ส่งท่านสู่สุคติเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ ด้วยรักและอาลัยนะคะ จากครอบครัววงสุตตาค่ะ
วิ่งเตรียมตัวนะ
ดิฉันนะคะในนามตัวแทนเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเป็นอย่างสูง
เตรียมตัวรับแจก โปรยทานค่ะ
แล้วก็หากดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป
ได้รูปด้วย
ไร้โรคปลอดภัยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณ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 ค่ะ
ขอบคุณนะคะ